ครับวันนี้ผมกับแพรจะพาท่านผู้ชมมาพบกับงานดีๆ r d 2 5 5 1นะครับโดยนะครับบริษัทอิมูนเซนจี่จำกัดนะครับในการที่จะทำให้พี่น้องเกษตรพบกับช่องทางหรือวิธีการทำเกษตรได้อย่างถูกต้องใช่ไหมครับน้องแพรใช่ค่ะในในส่วนของการดูแลเกษตรกรโดยใช้ดี2551เนี่ยประสบการณ์ที่น้องแพรไปไปทำมามีอะไรบ้างก็มีเอา โดนไปฉีดพน่นอดี2 5 1งห้คือเราใช้นวัตรกรรมในเรื่องของโดนใช่ค่ะมาบวกกับนวัตรกรรมในเรื่องของสารเสริมประสิทธิภาพอาดี2สองห้นึ่งแสดงผลชัดเจนขนาดไหนที่ต้องแพรไปทํางานมาเนี่ยผลตอบรับจากอ่าเจ้าของไร่ดีกว่าเขาเป็นยังไงเวลาเขาฟีดแบ็กับน้องก็ได้ผลผลิตดีเขาก็ได้ผลผลิตดีคือสังเกตจากสีหน้าแววตาเขา มีไหมที่เขาไปเจอกับเ,เขาเรียกว่าสภาพแรงสภาพร้อนแล้วเจ้าของสวนแบบเ,เคยวิ่ววันวิตกก่อนที่ใช้อดีตสองห้าห้าหนึ่งแล้วพอมาใช้แล้วมีความแตกต่างเคยเห็นเขาไหมเคยค่ะเป็นสวนข้าวโพดสวนข้าวโพดเขาเขาเจอกับภาวะแรงใช่ค่ะแล้วเขาใช้อดีตสองห้าห้าหนึ่งอันนี้ที่น้องแพรพูดได้เพราะว่าน้องแพรได้ไปดูแลเขาจริงๆใช่ค่ะเขาใช้อดีตสองห้าหนึ่งแล้วเราก็ไปบินโดนไปบินโดน ในภาวะแรงด้วยกันน้องแพรมีข้อสังเกตยังไงว่าอดีตสองห้าหนึ่งเนี่ยมีผลในการทําให้พืชสู้กับสภาวะแรงได้มันมีแปรงเปรียบเทียบตรงไหนยังไงมีแปลงข้างๆที่เขาไม่ได้ใช้อดีตสองห้าหนึ่งอ๋อมีแปลงอยู่ข้างๆกันเลยใช่ก็สังเกตเห็นมันแรงเป็นใบเป็นแห้งเหงี่ยว แต่ที่ใช้นี่ก็คือใบเขียวคือผิดหูผิดตาว่าอย่างนั้นคือสังเกตได้คือไม่ต้องไปใกล้ๆเลยมองไกลๆเรารู้เลยใช่ไหมครับใช่ค่ะอ๋ออันนี้คือคือจากประสบการณ์ที่เราเห็นจริงนะครับนี่คือส่วนของน้องแพได้ไปดูแลเรื่องขา้าวโพดแล้วพืชอื่นน้องแพได้ดูแลแบบอีกไหมก็ <c oughs> มีอ้อยมีอ้อยมันสับปะหลังแตกต่างไหมแตกต่างกับคนที่เขาไม่ใช่ไหมครับ <c oughs> แตกต่างค่ะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันอ๋อแล้ว อพอแพเห็นอย่างนั้นปุ๊บแพเกิดความมั่นใจในอันดี่สองห้าหนึ่งเท่าที่พี่รู้มาแพเอาไปใช้ที่ที่นาข้าวของของแม่ค่ะคือมั่นใจแล้วไปเห็นคือไม่ต้องให้ใครมาพูดแล้วว่าดียังไงคือเราไปทํางานแล้วเราเห็นก็เลยอ,อยากได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปดูแลเขาเรียกว่าสวนของไร่ของนาของครอบครัวเราเอาง่ายๆอ่าเพราะเราเห็นแล้วว่ามันดีจริง จริงค่ะก็เห็นแม่บอกว่าข้าวเขียวดีอ่ะใช้ไปกี่ครั้งแล้วครับใช้ไปหนึ่งครั้งค่ะแค่หนึ่งครั้งใช่ค่ะเห็นความแตกต่างเลยแล้วเป็นอย่างเงี้ยน้องไพจะบอกแม่ให้ใช้ตลอดไปเพราะว่าเราเห็นมาแล้วถูกไหมครับใช่ค่ะการใช้งานยุ่งยากไหมอันยีสองห้าห้าหนึ่งไม่ยุ่งยากค่ะก็ใช้ผสมกับน้ําน้าธรรมดาน้ำธรมำธรมดาได้เลย,เลยไม่ต้องมีสารอะไรเลยไม่ต้องมีค่ะต้องย,าย้ายาฆ่าแมลงไหม ไม,ไม่ใช้นะแล้วก็เขาเรียกว่าราคาที่เราเราจะลงทุนกับสารตัวนี้เนี่ยกับเทียบกับอันเก่าที่แม่หรือหนูเคยทำเนี่ยมันมีมูล,ลค่าแตกต่างกันยังไงบ้างเหมือนถึงการใช้เงินซื้ออ่ะอ่ะก็ต่างต่างมากต่างแบบไหนครับถ้าถ้าใช้ปุ๋ยนี่ก็หลายหลายพันนะคะถ้าใช้ปุ๋ยหลายพันใช่และถ้าใช้อดีหลักร้อยค่ะหลักร้อย <laughs> คำว่าหลายพันกับหลักร้อยนี่มัน นี่มันเห็นคือกําไรตั้งแต่เริ่มทําแล้วนะถ้าเทียบกับการทําแบบเก่านะใช่ค่ะแล้วความมั่นใจที่มากกว่านั้นคือน้องแพรเนี่ยคือเห็นผลงานอดีตสองห้าหนึ่งมาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ามาร่วมงานพอเข้ามาร่วมงานได้ไปเห็นจริงๆเมื่อก่อนนั้นเคยเห็นในคลิปถูกไหมครับใช่ค่ะพอมาร่วมงานแล้วได้ติดตามไปในเห็นจริงๆเลยเอามาใช้ที่นาตัวเองเลยใช่ตอนไปใช้บอกกับแม่ยังไงแม่ถึงมั่นใจก็ก็บอกจากประสบการณ์ที่เราได้ไป ไปฉีดพ่นเดี๋ยวไปเจอมาอย่างเงี้ยตอนแรกแม่มั่นใจเหมือนเราไหมก็ไม่ค่ะแต่พอแม่อ่าลองเชื่อเราพอใช้ปุ๊บแม่เป็นไงตอนนี้ก็บอกว่าข้าวข้าวเขียวดีอ่าครับนี่ก็มีก็เป็นประสบการณ์หนึ่งในใน,ในทีมงานด้วยกันนะครับซึ่ง,ซ,งซึ่งน้องแพรเนี่ยเพิ่งเข้ามาสู่บริษัทได้ไม่นานนะครับก็ก็ได้เห็นผลแล้วก็เอาไปใช้จริงแล้วก็พี่น้องกเกษตรที่ทั่วประเทศเลยนะครับอาจจะเป็น เขาเรียกว่ารอบข้างในประเทศเรานะครับประเทศใกล้เคียงนะครับก็มีการใช้ดีสองหอย่างต่อเนื่องใช้คําว่าอย่างต่อเนื่องเพราะว่าอย่างเงินที่น้องแพเห็นใช้แล้วได้ผลนอกจากจะลดต้นทุนในอันดับแรกที่เห็นชัดเจนแล้วผลผลิตจะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมถ้าใช้ต่อเนื่องจริงๆจะเพิ่มขึ้น40-60%นี่เป็นงานวิจัยซึ่งเกิดจริงไม่ใช่งานวิจัยที่ใช้จริงไม่ได้ดีสองหเป็นงานวิจัยที่ใช้จริงได้นะครับโดยท่านรัฐกรสุกเกษม ก็น้องแพรอยากจะเชิญชวนพี่น้องเกษตรทั่วทั่วไปเนี่ยเพราะว่าอาดีสองห้าหนึ่งเนี่ยใช้ได้กับทุกพื้นจริงไหมครับทุกพื่ะน้องแพรอยากจะชวนเชิญพี่น้องเกษตรแถวบ้านเราหรือว่าทั่วประเทศเนี่ยอยากใช้อาดีสองห้าหนึ่งเนี่ยน้องแพรจะชวนเชิญเขายังไงดีก็อยากให้เกษตรกรลองเปิดใจใช้ดูค่ะครับเหมือนอย่างที่หนูเปิดใจใช่ค่ะก็น้องแพรเป็นคนที่พูดไม่เก่งแต่เวลาทําแล้วทําจริงคือรู้แล้วว่าดีเอาไปใช้เลย ไม่ได้ไปคุยกับใครว่าดียังไงใช้เลยเห็นผลเลยนะครับก็สำหรับอาดิสองห้าหซึ่งเป็นสารปลอดภัยตั้งต้นจากผลิตภันธ์ธรรมชาติ1 0 0เซไม่มีสารพิษเจือปนนะครับถ้าใช้อดิ2 5งหแล้วไม่ต้องใช้ยาฆ่า,มาแมลงไม่ต้องใช้สารจับใบไม่ต้องใช้เคมีใดๆนะครับเห็นผลได้นะครับนี่คือการประหยัดและเห็นผลอย่างชัดเจน ออกย้ำนะครับอดีต2551นะครับถ้าใครต้องการที่อยากจะติดตามผลงานของอดีต2551มีทางไหนบ้างน้องแพรก็มี YouTube YouTube Facebook Facebook แล้วก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์โทรศัพท์ก็ได้ด้วย YouTube กับ Facebook นี่คือช่องธ่านกรสุกเกษมนะครับเบอร์โทรนะครับก็08632809140863280914นะครับเบอร์นี้เท่านั้นนะครับที่ท่านทำให้ พี่น้องกเกษตรนะครับพบกับความสําเร็จในการทำเกษตรอย่างยั่งยืนนะครับไม่ต้องล้มลุกคุกคานอีกหล้วต่อไปนะครับเพื่อเกษตรกรไทยทุกคนอยู่ดีกินดีครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับไปกันทั้งแพร